ช่วงนี้ณเดชน์ก็คือกวาดที่หยด ยาวไปหลายปีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับก็ก็ดีนะครับพี่ ไปเรื่อยๆได้ครับ ถ้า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 มีนะ
ไม่กระทบกับส่วนตัวที่ต้องถ่ายหนังไม่ได้หรือว่า
จริงๆถ่ายหนังประมาณสามเดือนก็เสร็จแล้วนะครับ
เอ่อตอนที่เรื่องถ่ายหนังเพราะว่าจะได้จบ
สามเดือน ครับ
การ งานแต่ง
ทำไมครับน้องน้องพูดอะไรไปบ้างครับ น้องยังไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดอะไรไม่พูดอะไร
ก็ใกล้ๆแล้วครับวางวางแผนกันไว้แล้ว
ไม่ถามเรื่องนึงไปรอบที่เจอณเดชน์กับพี่คราวนี้ณเดชน์ไม่ได้คนเดียวแล้วเจอ yaya ด้วย
แต่ย่าเขาประท้วงไงคะ
เออเอา
เอาได้ดูได้ดู
ใช่แต่ทำไมทุกคนถ่ายแต่ณเดชน์ทำไมถึงไม่ถ่าย
ห้าเก้าเอง
yaya
น้องประท้วงแล้ว
บางวันน้องก็ไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยผมจะค่อนข้างที่จะเอ่อไปออกกำลังกายทุกวันนะครับผมเอ่อก็ก็แต่วันนั้นในวันวาเลนไทน์แล้วก็ รถติดมากก็เลยตัดสินใจว่ารักเราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปเจอเพื่อนอีกก็เลยลงกลางสี่แยกอโศกเลยแล้วก็เดินไปขึ้น บี ที เอส แล้วก็ยาวไปถึงร้านอาหารแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างพอขึ้นไปมีคนแอบดูเยอะ
ไม่นะครับเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มให้ทักทายพยักหน้าให้แต่ว่าก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรก็ ก็แบบปกติอะไรเงี้ยครับ
เรารู้สึกไหมว่าสายตาทั้งคู่พยายามจะมอง
ก็ก็ก็จะรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกแบบเราก็แบบ ไปยิ้มทักทายอะไรเงี้ยครับก็
อืมแล้วอย่างอื่นว่าหลายคนก็ให้ความเป็นส่วนตัวตรงที่ไม่ได้พาเข้าไปยืน
ด้วยครับและอีกอย่างมันแน่นมากที่ตอนนั้น แล้วก็เอ่อทุกคนก็แบบเหนื่อยกับการทำงานเนาะก็เล่นมือถือเล่นอะไรไปเขาก็แบบมีช่วงเวลาชีวิตของเขาอะไรเงี้ย เอออีกอย่างก็คงเห็นบ่อยแล้วพี่
แต่น้องบอกว่าน้องงอนนะคะเพราะว่าห่วงห่างพี่ณเดชน์แค่ห้าเก้า
คือคือวันนั้นเนี่ยที่ไปกดบัตรเนี่ยผมมาเอาบัตรแล้วเอ่อให้น้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยใช้บัตรเดียวกันได้ เอ่อที่เราเข้าไปก่อนแล้วว่าอ่ะเอามาแล้วผมก็มาตื้อปรากฏว่ามันไม่ได้
ไม่ใช่
มันต้องคนละบัตรก็เพิ่งรู้ไง
อ้าวเหรอ
ก็ต้องไปยืนต่อเขาก็ยืนรอผมแบบตั้งนานอ่ะเพราะเขาก็ถ่ายรูปกับคนข้างในเต็มไปหมดเลยผมก็ยืนรอกดบัตรก็เป็นห่วงอยู่หันหน้าหันขวา ก็โอเคพอเสร็จเรียบร้อยก็ไปนี่เขาอยู่ข้างในแล้ว อืม
แต่เขาบอกว่าทุกคนโฟกัส ที่ณเดชน์ไม่โฟกัสหนูเลย
อ๋อเหรอฮะ
ยืนห่างไปแค่นิดเดียว
อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพาเดี๋ยวหลังวันหลังพาขึ้นบ่อยๆ
ทัวร์ จะพาทัวร์คนโพสต์ถือนี่
เดี๋ยววันหลังจะลง story บอกว่าเดี๋ยวจะไปที่นี่กันนะ
เออไม่ตารางงานแทน
ขอบคุณมากครับเอ่อรถไฟฟ้าประเทศไทย เอ่อ มันก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยถ้าเรามีกิจกรรมหลายอย่างในในวันหนึ่งมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยผมว่าการใช้รถสาธารณะหรือว่าโอเคใช้เอ่อพี่วินมอไซค์หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่แบบเอ่อ แล้วแต่คนสะดวกเงี้ยผมเองใช้รถบางทีก็ไม่ค่อยอยากขับเท่าไหร่เงี้ยขี้เกียจขับด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ รถมันติดอืมประมาณนั้น
ในรถสถานะ
สะดวกครับสะดวก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมลงนะพี่ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ณเดชน์ชอบใช้รถสาธารณะนะคะ ยังไงเนี่ย ถ้าเจอณเดชน์ก็ยิ้มทักทายน้องได้ อย่างนี้ละนะคนงานเยอะ เวลาช่วงตอนเช้าเนี่ยรถมันจะติด รถสาธารณะก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นและสะดวกที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่ทำงานที่นี่ครบสิบปี
จริงเหรอ
แล้วรู้ป่ะวันแรกที่สัมภาษณ์สัมภาษณ์ณเดชน์กับญาญ่า
จริงเหรอฮะ
เออที่สตูหนองแขมต้องสามปุ้ยพ่อหน่อยสิไปอวยพรพี่มาวินหน่อย
ครับก็ แบบว่า มีความสุขแบบ มากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็เอ่อเจอกันไปจนผมมีลูกมีหลานนะครับ
ไอ
อยู่นานๆมีความ
้ ไอ้ขอบคุณครับวันแรกก็ก็สัมภาษณ์เขาอะแล้วนี่สิบปีก็สัมภาษณ์เขาไม่น่าเชื่อ
มันผ่านไปเร็วมากจริงๆหน้าเหมือนเดิมไม่พี่ก็เหมือนเดิม
เร็วมากแต่หน้ายังเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิมเลย โอ้
หมอไหนถามเลย
ลูกชายที่แสนดีของครอบครัวคุกิมิยะ ทักทายคุณพ่อก่อนที่จะออกไปทำงาน น่ารักจริงๆแบ